สวัสดีครับเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้มาพบกับครูเด่นในรายวิชาพระพุทธศาสนา หน่วยการเรียนรู้ที่หกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและศาสนพิธีนะครับเด็กๆ ข้อที่หนึ่งก็คืออะไรครับการเข้าร่วมกิจกรรมและพิธีกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาคือ วันที่มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญ เกิดขึ้นในสมัยพระพุทธกาล เกี่ยวข้องกับพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นะครับ ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ข้อที่หนึ่งวันมาฆบูชา วันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม เป็นวันที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์ คือไม่ทำความชั่วทำความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะครับเด็กๆแสดงให้ใครฟังครับเด็กก็คือแสดงให้ พระอรหันต์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ ที่มาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายนั่นเองนะครับ อ่าดังโตดังภาพตัวอย่างก็คืออะไรครับ พระพุทธเจ้าแสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์แก่พระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์นั่นเอง ต่อไปไปดูวันที่สองเลยนะครับเด็กก็คือวันอะไรครับวันวิสาขบูชาวันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เป็นวันคล้ายวันประสูติก็คือเกิดใช่ไหมครับวันตรัสรู้ก็คือรู้แจ้งในธรรม และปรินิพพานก็คือตายโดยมิได้ไปครับ ตายโดยไม่ได้มาเกิดใหม่นั่นเอง ซึ่งเกิดขึ้นในวันเดียวกันแต่ต่างปีกันแค่นั้นเองนะครับเด็กๆไปดูรูปภาพเลยนะครับประสูติใต้ต้นสาละณสวนลุมพินีวันนะครับเด็กๆแล้วก็ตรัสรู้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลานั่นเองนะครับ ต่อไปก็คือปริปรินิพพานใต้ต้นสาละ ที่ที่ไหนครับณเมืองกุชินารายณ์นั่นเองนะครับเด็กๆ ต่อไปไปดูวันที่สามก็คือวันอะไรครับวันอัฐมีบูชาวันอัฐมีบูชาตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนหก เป็นวันถวายพระเพลิงพระสรีระหรืออะไรครับร่างกายของพระพุทธเจ้านะครับ มีเหตุการณ์อัศจรรย์ หมายถึงปรากฏการณ์ที่แปลก เกิดขึ้นคือไม่มีผู้ใดที่จะสามารถจุดเพลิงให้ลุกได้เลย เมื่อพระมหากัสสปะเดินทางมาถึง และถวายความเคารพพระสรีระเรียบร้อยแล้วก็คือไปครับ เพลิงทิพย์ก็ลุกขึ้นเองนั่นเองนะครับพี่เด็ก อ่าต่อไปเลยก็คือเป็นภาพการถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระนั่นเองนะครับเด็กๆ ต่อไปวันที่สี่ก็คือวันอาสาฬหบูชาวันอาสาฬหบูชาตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรกที่มีชื่อว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรโปรดปัญจวัคคีย์ นะครับเด็กๆที่ป่า อิสิปตะนะมะฤคทายวันเอามาอีกรอบนะครับเด็กช่วยครูเด่นอ่านอีกรอบนะครับ อิสิปตะนะมะฤคทายวันเก่งมากครับเด็กๆซึ่งทำให้เป็นไงครับโกฏัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมและขออุปสมบทก็คือการบวชนะครับเด็กๆซึ่งเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา วันนี้จึงเป็นวันที่พระรัตนตรัยครบสามประการก็คืออะไรครับเด็กๆเก่งมากครับเด็กๆก็คือพระพุทธพระธรรมแล้วก็พระสงฆ์นั่นเองนะครับ นี่ก็คือเป็นครับ ภาพเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั่นเอง นะครับเด็กๆต่อไปให้เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะครับหนังสือวิชาพระพุทธศาสนาแล้วเปิดไปหน้าที่เท่าไหร่ครับ เก่งมากครับหน้าที่หกสิบสี่นะครับเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลย คำถามจุดประกายความคิดก่อนนะครับเด็กๆเขาถามว่าอะไรครับนักเรียนจะพูดเชิญชวนให้เพื่อนเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างไร อ่าเด็กก็ไปครับมีคำถามมาให้ก็คือไปครับไปทำ อ่าไม่ใช่คำถามนะครับเด็กก็คือการพูดเชิญชวนเพื่อนไปทำบุญนะครับเด็กๆอ่าก็คือไปทำบุญที่วัดกันเถอะอ่าได้ไหมครับเด็กได้นะครับเด็ก ต่อไปเลยนะครับยังอยู่ที่หน้าเท่าไหร่ครับหน้าสี่สิบหกเหมือนเดิมอ่าก็ครูเด่นก็มีอะไรครับให้นักเรียนนำอักษรหน้าข้อความที่กำหนด เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องแล้วก็มีความสัมพันธ์กันด้วยนะครับเด็กๆข้อที่หนึ่งเลยอะไรครับ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดเด็กๆจำได้ไหมครับ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดกอไก่คืออะไรครับ อ่าก็คือวันอาสาฬหบูชาเด็กๆก็นำอักษรไปครับไปเติมหน้าข้อความเลยใช่ไหมครับ อ่าเก่งมากครับต่อไปข้อขอไข่ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามตรงกับวันอะไรครับเด็กๆเก่งมากครับก็คือวันมาฆบูชานั่นเอง ต่อไปข้อคอควาย วันอะไรครับ พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์คือวันอะไรครับเด็กๆพระพุทธเจ้า แสดงโอวาทปาติโมกข์ก็คือ วันมาฆบูชาเหมือนกัน ต่อไปข้ององู พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน คือวันอะไรครับ เก่งมากครับเด็กก็คือวันวิสาขบูชานั่นเองนะครับเด็กๆอ่าต่อไปเลยข้อจอจาน มีพระรัตนตรัยครบสามประการมีพระรัตนตรัยครบสามประการคือวันอะไรครับ เก่งมากครับเด็กก็คือวันอาสาฬหบูชานั่นเอง ต่อไปฉอชิงก็คือเป็นครับ ถวายพระเพลิงพระพุทธ ขอโทษด้วยนะครับเด็กถวายพระเพลิงพุทธสรีระนะครับเด็กก็คือวันอัฐมีบูชานั่นเองนะครับเด็ก เป็นไงบ้างครับ อ่าต่อไปเลยนะครับเด็กไปดูหน้าที่เจ็ดเอ้ยขอโทษนะครับเด็กไปดูหน้าที่สี่สิบเจ็ดเลยนะครับเด็กอ่าหน้าที่สี่สิบเจ็ดคืออะไรครับเขาให้นักเรียนวาดภาพการเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามาหนึ่งวันนะครับเด็กแล้วก็ตอบคำถาม ครูเด่นก็มีภาพมาให้เด็กๆดูนะครับเด็กอ่า ภาพนี้ก็คือเป็นการอะไรครับฟังพระ เทศนานั่นเองนะครับเด็กๆอ่า เด็กๆสามารถวาดได้ ลอกตามครูเด่นได้เลยเด็กๆมีคนไหนที่ถ้าคนไหนมีฝีมือดีก็จะสามารถเลยครับอ่าวาดได้แต่ถ้าใครวาดไม่ได้ก็ลองฝึกดูนะครับเด็ก เมื่อเราวาดภาพเสร็จแล้วเราก็ไปตอบคำถามหน้าที่ สี่สิบเจ็ด เหมือนเดิมนะครับเด็กๆอ่าก็คือข้อที่ สองจุดหนึ่ง คือนักเรียนไปร่วมกิจกรรมในวันสำคัญใดครับเด็กๆก็คือ วันมาฆบูชานั่นเอง นักเรียนทำกิจกรรมอย่างไรบ้างให้เขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมนะข้อความใช่ไหมครับเด็กแล้วที่สำคัญคือสามารถตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อนะครับอ่าคุณเด่นก็ทำไปครับ ข้อแรกเลยทำบุญตักบาตรได้ไหมครับเด็กๆอ่าได้ทำบุญตักบาตรด้วย ต่อไปก็คือฟังธรรม มาเทศนานะครับเด็กๆได้ไหมครับอ่าได้ด้วยนะครับเด็กๆต่อไปเลยก็คือเวียนเทียน ได้ไหมครับอ้าวได้ แล้วก็อื่นๆเด็กๆที่สามารถเลยครับทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับเด็กๆอ่าเด็กๆสามารถที่จะเขียนได้ด้วยนะครับต่อไปข้อที่ สองจุดสาม การทำกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนามีประโยชน์อย่างไรครับเด็กๆอ่าก็คือ เป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ ต่อไปเลยนะครับข้อที่ สองจุดสี่ การเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแสดงว่านักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ข้อใดครับเด็กๆก็คือ เก่งมากครับเด็กๆหลักชาติศาสตร์กษัตริย์นั่นเองนะครับเด็กๆเด็กๆเป็นไงบ้างครับทำทันไหมครับ อ่าเก่งมากเลยนะครับเด็กๆถ้าใครไม่ทันก็ ค่อยๆทำนะครับเด็กๆแล้วที่สำคัญวาดภาพอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ครูเด่นขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ